Hilight ประกันสังคม เรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
ส่งประกันสังคมมา 25 ปี ส่วน 5 ปีสุดท้ายไม่เท่ากันดังต่อไปนี้ 12,000 บาท 12,400 บาท 13,000 บาท 14,000 บาท 15,000 บาท วิธีการคำนวณบำนาญนะครับ คำนวณแล้วจะได้บำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ประกันสังคมยึดตามฐานเงินเดือนที่แท้จริง ถ้า 9,000 บาทฐานคุณก็ 9,000 บาท แต่เวลาเราคำนวณฐานเงินเดือนเนี่ย เราไม่ใช่เงินเดือนเดือนสุดท้ายนะ เราจะใช้เงินเดือน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าบางคนเงินเดือนนะครับ มันขึ้นทุกปีใช่ไหม แต่ละปีมันไม่เท่ากัน และช่วง 5 ปีสุดท้ายเนี่ย มันไม่เท่ากันแบบเนี้ยนะครับ แบบในตัวอย่างเนี้ย มันก็ต้องมีวิธีการคำนวณนะครับ ที่ละเอียดขึ้นไปอีก ไม่ใช่เอาฐาน 15,000 มาคำนวณไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริง เพราะนั้นผมก็เลยต้องเอามาแยก มาแจกแจงมาแยกนะครับ ดังต่อไปนี้ ส่งประกันสังคมมา 25 ปีฐานเงินสมทบไม่เท่ากัน ดังต่อไปนี้ ปีที่1นะครับ 12,000 บาทต่อเดือน คูณ 12 ก็ 144,000 บาท ปีที่2 12,400 บาทต่อเดือน คูณ 12 ก็ 148,800 บาท ปีที่3นะครับ 13,000 บาทนะครับ คูณ 12 ก็ 156,000 บาท ปีที่4 14,000 บาท คูณ 12 ก็ 168,000 บาท ปีที่5นะครับ 15,000 บาท คูณ 12 ก็ 180,000 บาทนะครับ เมื่อแจกแจงแบบนี้แล้วนะครับ เอามารวมกันเลย 144,000 บาท บวก 148,800 บาท บวก 156,000 บาท บวก 168,000 บาท บวก 180,000 บาท รวมเป็น 796,800 บาทนะครับ เอามาเฉลี่ยนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 796,800 บาท หาร 60 เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,280 บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับ หลังจากที่เรานะครับเฉลี่ยไปแล้วนะนะครับ เข้าสู่เลย 13,280 บาท ส่งมา 25 ปีนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเท่ากับ 35% 35% ของ 13,280 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 4,648 บาทนะครับได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือฐานเงินสมทบนี่คือบำนาญที่จะได้รับจากฐานเงินสมทบนี้นะครับ นี่คือวิธีการคิดนะ ไปปรับใช้ในแต่ละท่านนะครับ แต่ละท่านอาจจะได้รับบำนาญที่ไม่เหมือนกันนะครับ ด้วยฐานเงินสมทบ 13,280 บาท ถ้าส่งมาจำนวนปีอื่นๆล่ะ ก็ตามนี้เลย ส่ง 15 ปีได้ 2,656 บาท ส่ง 16 ปีได้ 2,855 บาท ส่ง 17 ปีได้ 3,054 บาท ส่ง 18 ปีได้ 3,254 บาท ส่ง 19 ปีได้ 3,453 บาท ส่ง 20 ปีได้ 3,652 บาท ส่ง 21 ปีได้ 3,851 บาท ส่ง 22 ปีได้ 4,050 บาท ส่ง 23 ปีได้ 4,250 บาท ส่ง 24 ปีได้ 1,449 บาท ส่ง 25 ปีได้ 4,648 บาท ส่ง 26 ปีได้ 4,847 บาท ส่ง 27 ปีได้ 5,046 บาท ส่ง 28 ปีได้ 5,246 บาท ส่ง 29 ปีได้ 5,445 บาท ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไล่ไปนะ
ก่อนจากกันนะครับเรามาเตือนภัยกันหน่อยข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อมีเงินโอนเข้ามาผิดบัญชีเราจะทำอย่างไรดีนะครับอันดับแรกอันดับหนึ่งนะครับไม่โอนคืนเองและไม่นำเงินไปใช้นะครับ 2. ขอชื่อนามสกุลและเบอร์โทรติดต่อกลับของผู้ที่โทรหาเราเอาไว้ด้วยนะเพราะเขาจะพยายามโทรหาเพื่อให้คุณโอนเงินคืนกลับไปนะครับ 3. ให้ทำการติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบว่าเงินจำนวนดังกล่าวโอนมาผิดบัญชีจริงหรือไม่นะครับแล้วเป็น ของใครนะครับโอนมา 4. นะครับหากเป็นการโอนผิดบัญชีจริงธนาคารจะติดต่อขอให้เรายินยอมให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการดึงเงินกลับไปยังบัญชีต้นทางเองโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปโอนคืนให้เขานะเพราะว่ามันอาจจะเป็นกลอุบายของมิจฉาชีพเพราะนั้นไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวธนาคารเขาติดต่อมาเอง 5 นะครับทำการลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรานะครับไม่ได้ต้องการนำเงินนี้นะครับไปทำอะไรนะครับแล้วก็มีคนโอนมาผิดจริงนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองว่าไม่ได้เป็นข้องเกี่ยวกับมิจฉาชีพหรืออะไรทั้งนั้นนะครับเป็นการแจ้งความเอาไว้นะนี่คือทิปรูปแบบนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพให้ ทำทีเป็นโอนเงินผิดนะครับเพื่อให้คุณโอนเงินกลับไปแล้วบางทีนะครับมันแจ้งบัญชีที่ไม่ใช่บัญชีต้นทางที่โอนกลับมานะครับเราอาจจะเสี่ยงโดนนะครับคดีเป็นผู้ฟอกเป็นผู้ มีส่วนรู้เห็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยอันนี้คือทริคง่ายๆนะครับ5ข้อในการจัดการเมื่อมีคนโอนเงินเข้ามาผิดนั่นเองนะครับ แฉกลโกงมิจฉาชีพนะครับส่ง QR code ปลอมเพื่อหลอกให้เราสแกนคือ QR code เนี่ยเวลานะครับสแกนเนี่ยไม่มี QR code ไหนที่สแกนแล้วได้เงินนะ ล้วนแล้วแต่สแกนแล้วจะถูกหักเงินนะครับทั้งสิ้นเพราะนั้นระมัดระวังพวกนี้มันจะให้คุณทำการนะครับสแกนแล้วหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวหรือ password หรือแม้กระทั่งหลอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินโอนนะครับเข้าไปให้สแกนเงินเพื่อรับ ให้สแกน QR code นี้เพื่อรับเงินจำเอาไว้เลยนะครับเมื่อมี QR code หลังนี้นะครับให้เช็คแหล่งที่มาของ QR code ว่ามาจากแหล่งที่มาไหนนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะกดยืนยันใดก็ตามให้อ่านละเอียดนะครับ ค่อยๆทีละขั้นตอนดูว่า QR code ที่สแกนนั้นของจริงของปลอมมันสแกนไปเพื่ออะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้ก่อนนะว่ามันมาจากต้นทางไหน แล้วต้นทางนั้นน่าเชื่อถือไหม ต้นทางนั้นต้องให้เราสแกน QR code เพื่ออะไร เพื่อวัตถุประสงค์อะไร อันนี้ต้องรู้ก่อน เพราะนั้นเมื่อเราค่อยๆเช็ครายละเอียด เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ มุกที่โทรมาบอกว่าคุณพัวพันกับยาเสพติดนะครับ คุณจะได้ผลตอบแทนสูง คุณเป็นผู้โชคดีนะครับ เพียงคุณโอนเงินมาให้เรานะครับ เพื่อตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่ ถ้าคุณบริษัทบริสุทธิ์ใจจริง คุณต้องโอนมาจำเอาไว้เลยพวกนี้เป็นมุกคลาสสิกของมิจฉาชีพ ไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอน ปลอดภัยชัวร์ 100% นะครับจำเอาไว้อย่างยิ่งนะครับ อย่าไปโลภมากนะครับ อย่าไปสนใจ หากมีอะไรไม่ชอบมาพากล ไปที่สถานีตำรวจไปเล่าเรื่องราวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริง ได้ฟังแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกเรามาเองว่าอันนี้คือมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย อันดับแรกดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็น Apple Store Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้เรียบร้อย และออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเราเลิกใช้ Mobile Banking นั้นทำการทำธุรกรรมด้วยตัวเองเท่านั้นไม่บอกให้คนอื่นทำให้นะครับ ไม่ให้คนอื่นเป็นผู้ร่วงรู้ในธุรกรรมเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือ jailbreak root ต่างๆ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หรือติดตั้งมัลแวร์อะไรพวกนี้ห้ามเด็ดขาดระมัดระวังอย่างดี แล้วก็ไม่ควรใช้ Wi-Fi สาธารณะเพื่อทำธุรกรรมทางการเงิน และตั้งรหัสต้องตั้งรหัสที่เดายากนะครับ